กลั้นอุจจาระกับกลั้นปัสสาวะแบบเนี้ยถ้าทำอาจจะทำไม่บ่อยเป็นอะไรไหมแล้วในกรณีที่ทำบ่อยๆล่ะจะส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้างคะ
กลั้นอุจจาระปัสสาวะจริงๆคนเราอยู่ในสังคมอ่ะมันต้องมีกันมั่งเนาะบางทีแบบเฮ้ยประชุมติดค้างหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นกระบวนการปกติที่ร่างกายเขาทำมาพี่เคยอ่านหนังสือเล่มนึงดีมากเลยเกี่ยวกับลำไส้มันจะมี2
อืม
step ด้วยซ้ำเพื่อให้เราแบบใช้ชีวิตได้อ่ะไม่แบบพรวดออกมาก่อนคือเรายังกลั้นได้ประมาณนึงเพื่อรอไปเข้าห้องน้ำอย่างนั้นนะไม่เป็นไรค่ะเป็นครั้งคราวแต่ถ้าคนที่กลั้นบ่อยๆคือไม่ให้ความสำคัญกับระบบขับถ่ายอ่ะนานวันไปก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยค่ะสิ่งที่เห็นมากๆเลยนะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นต่างๆเนี่ยกลิ่นปากกลิ่นตัวเพราะว่าของเสียไม่ได้นำออกใช่ไหมคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนของเสียเป็นความร้อนอย่างหนึ่งคนที่ท้องผูกบ่อยๆจะมีปัญหาเรื่องแบบร้อนในร้อนคอมีอาการอักเสบภายในบ่อยๆยังไม่นับรวมเกี่ยวกับเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะริดสีดวงทวารก็เกี่ยวท้องผูกเรื้อรังมันก็จะเหมือนอึดอัดไม่สบายตัวพานให้แบบวิงเวียนลมมันดันขึ้นไงคะของเสียพอมันไปกองอยู่ข้างล่างอ่ะมันไม่ออกมันเกิดอะไรลมมันก็ดันขึ้นบนบางคนมีอาการลมในท้องก็มาจากท้องผูกก็เยอะแล้วก็กลั้นปัสสาวะก็ระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบไตเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย
อืม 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 อือฮึ แล้วพฤติกรรมที่อาจจะทำให้กลั้นปัสสาวะบ่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นวัยทำงานก็อาจจะแบบมนุษย์ออฟฟิศเนาะอาจจะแบบอ่ะอีกนิดนึงได้อีกนิดนึงได้ไปๆมาๆหลายชั่วโมงแล้วเนาะอันนี้ก็คือยิ่งถ้าในผู้หญิงอะค่ะที่เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะอันนี้รุนแรงกว่าผู้ชายเป็นไหมคะ
มันไม่เชิงว่ารุนแรงกว่าหรอกค่ะจริงๆแล้วมันไม่ดีเลยด้วยซ้ำคือการกลั้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันฝืนธรรมชาติแล้วถ้าเกิดว่าเราทำไปนานๆอย่างที่แดงบอกว่าแพทย์แผนไทยอ่ะร่างกายมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยบางคนกลั้นบ่อยๆมันไม่ได้มีปัญหาแค่ไตหรือว่ากระเพาะปัสสาวะมันเป็นเรื่องของประจำเดือนด้วย
อา
กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกตรงนี้ด้วยท้องป่องก็ได้ด้วยระบบย่อยก็ได้ด้วยคือมันจะตีไปเป็นหลายอาการเลยเพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยค่ะจะผู้หญิงจะผู้ชายกลั้นปัสสาวะไม่โอเค
แล้วถ้ามันยังแบบไปตอนนั้นไม่ได้อะค่ะมันได้สักกี่นาทีไหมคะแบบที่มันจะยังไม่ส่งผล
โหแดงว่าได้นานเลยอ่ะอย่าดูแคลนความสามารถมนุษย์ของเราค่ะ
อืมเออ
มันสามารถกลั้นได้แบบนานเลยอ่ะแต่ว่ายิ่งเราฝึกอะไรบ่อยๆอ่ะมันก็จะเก่งทางนั้นไงยิ่งเรากลั้นใช่ป่ะ <laughs> เราก็จะยิ่งกลั้นได้นานขึ้นเก่งขึ้นแต่มันไม่ดีอ่ะ
อ๋อคุ้ม อาๆ
ไม่ควร
อาๆๆงั้นก็ไม่ต้องฝึกนิสัยนี้
<laughs> ไม่ต้องฝึก
ไม่ต้องฝึกนี้แต่ว่าไปฝึกแบบว่าถ้าปวดก็ถ้าไปได้ก็รีบไปเข้าห้องน้ำเสีย
พี่จะบอกนะพอยิ่งอายุมากขึ้นนะพี่ไปก่อนเลยคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่มันสำคัญคนที่ปวดอุจจาระอย่างเงี้ยถ้าไม่รีบไปเข้าเนี่ยมันก็จะหายถูกปะแล้วมันก็จะแบบเราก็จะกุ้มกังวลอะไรเงี้ยหลังๆพี่นิดนึงพี่ไปละเวลาพี่มองร่างกายพี่จะมองเขาเหมือนเพื่อนเราเลย
ค่ะ อืม
เขาบอกอะไรเรามาถ้าเราทำให้ได้เราจะรีบทำเขา happy เหมือนกันกระเพาะลำไส้
อืม
happy หิวแล้วกิน
ค่ะ ค่ะ
อยากอึไปอึอยากฉี่ไปฉี่ work
อืมแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ค่ะหรือว่าการอยู่ในสังคมบางทีเรื่องการขับถ่ายมันเป็นเรื่องเราอายอะมันเลยทำให้แบบอั้นไว้ก่อน บางครั้งแบบเหมือนเราไม่กล้าบอกเขาว่าตอนนี้เราปวดท้องไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอันนั้นอั้นไว้ก่อนเราจะ
พี่ว่าเราต้องสร้างค่านิยมใหม่
อืม
มันจะพังกันไปหมดนะคือเอาอย่างนี้เอาอย่างบ้านพี่ก็เหมือนกันบ้านพี่บางทีไปเที่ยวเนอะเราก็จะแบบเที่ยวเฮ้ยเก็บเอาไปเยอะๆปวดฉี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันอะไรอย่างงี้หลังๆหลายปีมานี้เลยแหละไม่ปวดฉี่ใช่ไหมไปฉี่อึไปอึไม่ต้องอั้นคือแล้วบ้านพี่ก็จะเป็นอย่างนี้พี่ก็จะเป็นหน่วยนึงที่เราดูแลสุขภาพอะ
อืม อืม ค่ะ
พี่อยากให้ทุกคนสมมติเราอยู่ในทีมเดียวกันอะเฮ้ยปวดฉี่ไปฉี่ดูหน้ารู้แล้วนั่งประชุมกันเฮ้ยไปเลย
อืม
เบรกสิทำไมอ่ะทุกเรื่องมันไม่ได้คอขาดบาดตายสุขภาพเนี่ยคอขาดบาดตายพี่อยากให้เราสร้างค่านิยมแบบนี้กันอ่ะสุขภาพ มันเป็นพื้นฐานทุกอย่างคุณจะทำงานได้เหรอถ้าคุณกระเพาะปัสสาวะอักเสบอ่ะ
อืม
ถูกปะ
ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่เอาสังเกตองค์กรเดี๋ยวนี้เขาก็จะแคร์เรื่องสุขภาพของพนักงานความมีความอยู่ความสุขเพราะว่าเขารู้ว่ามันเป็นแหล่งพลังงานเลยแหละพนักงาน happy สุขภาพดีงานเขาก็ออกมาดี
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องใส่ใจแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะอย่ามองแค่ว่าอุ๊ยปวดฉี่เฉยๆเองไม่ใช่
สำคัญ สำคัญ
ค่ะทีนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของ ริดสีดวงด้วยหนูเลยอยากรู้ว่าริดสีดวงเนี่ยค่ะ มันมีการเกิดมาได้ยังไงใครบ้างที่เสี่ยงเป็นริดสีดวง
ริดสีดวงก็เป็นปลายทางของระบบขับถ่ายที่ไม่ดีค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายบ่อยเกินไปหรือถ่ายไม่ออกมันก็เป็นการที่หลอดเลือดบริเวณรูทวารอ่ะมันได้รับการเสียดสีหรือว่ามันต้องรับการเบ่งมันเหมือนผู้ถูกกระทำอ่ะน้องแพนด้ามันอยู่ปลายทางแบบฉันทำอะไรไม่ได้เลยฉันอยู่ตรง
โอ้
แล้วมันก็อักเสบคือมันอ่ะรองรับเรามาตลอดเลยอ่ะแล้วจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วมันต้องแบบบางคนก็คือผุดออกมาบางคนก็คืออักเสบอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นริดสีดวงทวารแก้ได้ด้วยการปรับระบบการกินการย่อยพฤติกรรมของเราพอระบบขับถ่ายเรามันกลับมาเป็นปกติอะค่ะมันจะกลับเข้าไปเองมันจะเซตตัวทุกอย่างเลยนะในทางแพทย์แผนไทยของเราที่พี่ชอบตรงนี้ก็เพราะตรงนี้แหละบางทีเราไม่ได้ต้องไป
ค่ะ อืม อืม
ทำจุดหนึ่งเพื่อให้มันหายอะเราทำวงล้ออะแต่ละจุดอะให้มันโอเคอะปัจจัยมันพร้อมมูลอะมันหายทุกโรคเลยเหมือนคนที่มีปัญหาเรื่องโรคลมอะสมมติลมในท้องอย่างเงี้ยลองให้เขาตั้งเสาหลักบ้านใหม่ให้ดีอะเรื่องการกินการนอนการพักผ่อนออกกำลังกายจิตใจหายทุกโรคเลยเพราะธาตุมันกลับมาสู่ในจุดที่สมดุลแล้วอะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งกินยารักษา10โรคปรับเสาหลักบ้านเราให้ดีหายทุกโรค
เมื่อกี้พูดถึง <chuckles> น้องฤทธิ์ที่ว่ามันก็เกิดจากพฤติกรรมเราเนาะที่ว่าเรากระทำน้อง เออ <laughs> ค่ะทีนี้
ถูกต้องถูกต้อง อยากจะทำน้อง
มันมีอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากรู้ว่าแล้วคนที่มีนิสัยชอบนั่งห้องน้ำนานๆล่ะเขาก็อยากให้มันออกแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มาก็นั่งไปบางคนมัน work ด้วยนะคะบางคนรู้สึกว่าทำแล้วแบบเฮ้ยมันมาจริงแต่บางคนก็นั่งไปมันก็ไม่มาเหมือนกันอย่างเงี้ยมันส่งผลเสียอะไรไหมคะ
คือถ้าจะนั่งก็คือนั่งได้แต่ว่าพี่ลองทำกับตัวเองแล้วมัน work ก็คือพี่จะไม่เอาอะไรไปทำในห้องน้ำการทำอะไรทีละอย่างอ่ะมันดีกับทุกอย่างค่ะ แต่โลกทุกวันนี้บางทีมันหล่อหลอมเราให้ multitask อะไปทำ10อย่างได้ในเวลาเดียวกันคือเก่งไง
อืม
เฮ้ยแต่สุขภาพเราอย่าใช้หลักการนั้น
อืม
ไปเข้าห้องน้ำแล้วมันจะปรืดปวดอึไปเข้าห้องน้ำไปอึเอาโทรศัพท์ไว้ข้างนอกห้องน้ำไม่ต้องมีหนังสือค่ะ คุณนั่งไปสบายๆทำอะไรอย่างเดียวออกเองเชื่อลองดูแต่ส่วนคุณจะอยากจะเพลิดเพลินนั่งนานอะไรแล้วมันออกก็ไม่เป็นไรนะเพียงแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับเขาอะแล้วเราไม่ต้องเอาอย่างอื่นไปทำด้วยแค่นั้นพอ
อืม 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 อืมๆๆ
นอกนั้นมาปรับที่ต้นทาง
ใช่เพราะว่าหนูอะเคยได้ยินมาอีกการขับถ่ายอะจริงๆก็ใช้สมาธิเหมือนกันนะมันเกี่ยวไหมคะว่าแบบ เราต้องให้แบบความสนใจแบบ pay attention ว่าเหมือนเอาใจช่วยเขาอะ
สมาธิมันคือการโฟกัสอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแค่นั้นค่ะบางทีคนเรามองสมาธิว่าต้องเพ่งต้องอะไรเปล่า
อือฮึ อือฮึ
มันคือการทำเรื่องนี้สมมติเราอยู่กับแฟนเรา
ค่ะ
เราไม่เอาโทรศัพท์มือถือมาเล่นนั่นน่ะคือเราอยู่กับแฟนเรา 100% เนี่ยคือสมาธิแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปถึงขนาดแบบไปเค้นเอาจริงๆแล้วการนั่งสมาธิอะหลับตาเค้นอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่สมาธินะเอาแค่ว่ามีสมาธิกับการเข้าห้องน้ำหมายความว่าให้ความสำคัญกับเขา
อืม
ทำเขาอย่างเดียวเนี่ยแหละ
อืม
ใช่
เมื่อกี้ริดสีดวงไปแล้วมันจะมีอีกอันนึงที่ level up ขึ้นมาอีกค่ะรุนแรงขึ้นมาอีกคือมะเร็งลำไส้ที่คุณหมอพูดถึงตอนแรกๆแล้วมะเร็งลำไส้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นกับใครได้บ้างคะ
ลำไส้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบย่อยค่ะเนี่ยแหละทำไมพี่ถึงบอกว่าทางแพทย์แผนไทยเราให้ความสำคัญเรื่องของระบบย่อยมะเร็งในทางแพทย์แผนไทยเราจะเรียกไปในกลุ่มกระษัย
ค่ะ
กระษัยแปลว่าโรคที่เป็นเรื้อรังลำไส้เนี่ยแปลว่ามันลงมาที่ธาตุดินแล้วและอย่างที่เคยบอกไปว่าอะไรที่มันลงธาตุดินอ่ะมันไม่มีทางมาถึงธาตุดินอยู่ดีๆอ่ะมันไฟกับลมกับน้ำมาก่อนเราจะสังเกตยังไงว่าเรามีแนวโน้มจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้เพราะเรามีอาการทางระบบย่อยมาเนืองๆตลอดหลายปีคนที่ปล่อยให้ตัวเองท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกลำไส้แปรปรวนเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไม่ถ่ายเดี๋ยวกินเดี๋ยวไม่กินมันรวนอย่างเงี้ยมาเป็นเวลาหลายปีอันนี้คุณต้องระวังมะเร็งลำไส้แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้วิธีการก็คือเราดูแลระบบย่อยเราให้ดี
อืม อืม
กินให้ดีขับถ่ายให้ดีนอนหลับให้ได้ออกกำลังกายทำจิตใจเบิกบานไม่เพียงมะเร็งลำไส้หรอกค่ะมะเร็งอื่นๆก็จะมีโอกาสเป็นน้อย
อย่างที่พี่หมอแดงบอกว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยคือถ้าเราดูองค์รวมธาตุต่างๆหรือความสมดุลในร่างกายได้ไม่ว่าโรคอะไรมันหายด้วยอัตโนมัติเหมือนสมมุติว่าเราปรับพฤติกรรมหลายๆอย่างเพื่อให้โรคนี้หายแต่มันได้โบนัสโรคอื่นหายด้วย
ใช่ ถูกต้อง
พอฟังมาถึงตรงนี้หนูเชื่อว่าหลายๆคนจะรู้แล้วแหละว่าการขับถ่ายอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องให้ความสนใจกับเขาแล้วถ้าเป็นคนที่อาจจะขับถ่ายไม่ค่อยเป็นเวลาล่ะคะเขาอยากจะฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาอาจจะต้องเปลี่ยนกิจวัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอแดงมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อยากให้มาตั้งหลักที่กิจวัตรก่อนค่ะเราเหมือนเรา provide เขาเหมือนเราจะปลูกต้นไม้อยากให้ออกดอกอะทั้งน้ำทั้งดินทั้งการใส่ใจต้องพร้อมไม่งั้นดอกไม้ก็ไม่เกิดถูกปะเอาอย่างนี้ไม่ได้ว่าต้องเป็นแค่ว่าริดสีดวงหรือระบบขับถ่ายนะกับทุกอย่างสุขภาพเลยเสาหลักสุขภาพนะคะ4อย่างการกินการนอน
อืม
การขับถ่ายการออกกำลังกายสมมติตอนมีปัญหาเรื่องขับถ่ายอยู่บางทีพี่ถามเรื่องของการขับถ่ายอย่างเงี้ยถามว่ายังกินเป็นไงอ๋อก็กินไม่เป็นเวลาอยู่เหมือนเดิมค่ะเอ้าก็จะไปหวังขับถ่ายดีมันก็ไม่ใช่ป่ะ
อืม
หรือว่าก็กินโอเคนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรอกค่ะอาทิตย์นึงอาจจะไปสักครั้งนึงหรือว่าไม่ออกกำลังกายมานานแล้วเฮ้ยระบบขับถ่ายของเราอ่ะมันก็เป็นส่วนที่ลำไส้อ่ะมันยังไงมันก็ต้องขยับถ้าคุณแบบแหมะเลยอ่ะวันๆนึงแหมะอย่างเงี้ยอ่ะทำงานคอมแหมะมันจะเอาอะไรที่ไหนไปขยับขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นลองดูค่ะลองนอนให้เป็นเวลาดูคนที่นอนไม่เป็นเวลาเนี่ยตับจะไม่ได้พักตับไม่ได้พักตับเป็นประธานของความร้อนตับคุณจะร้อนตับร้อนเกิดอะไรขึ้นน้ำแห้งสิคะ
อืม อืม
ไฟเยอะลมเยอะเผาผลาญน้ำแห้งหมดคุณจะกินน้ำเท่าไหร่คุณจะกินกากใยเท่าไหร่คุณยังนอนอย่างเงี้ยอยู่อะระบบขับถ่ายคุณจะไม่กลับเป็นปกติอ่ะเพราะฉะนั้นลองนอนให้เป็นเวลาตื่นพร้อมกับแสงอาทิตย์เพราะอะไรเพราะเราจะได้กินข้าวเช้าให้ดีในทางแผนไทยแผนจีนเหมือนกันการกินการย่อยการขับถ่ายเนี่ยทุกอย่างเส้นลมปราณนะคะมันจะอยู่ 7-9 โมงนี่แหละ
อืม
ถ้าเรานอนไม่ดีเราจะตื่นไม่ได้ตื่นไม่ได้เราจะกินข้าวเช้าไม่ได้ระบบขับถ่ายทุกอย่างกระดุมทุกเม็ดมันจะรวน
อืม
เรานอนให้โอเคเราตื่นให้โอเคอ่ะตื่นเช้ามาออกกำลังกายกินข้าวเช้าเนี่ยลองทำไปสัก 3-4 เดือนดูเดี๋ยวมันดี
ก็ปรับการกินปรับการนอนแล้วก็ออกกำลังกายบ้างขยับตัวบ้าง
ใช่กินขยับนอนหลับผ่อนคลายเนี่ยเป็น4อย่างที่ลำไส้ต้องการ
อืม อืมค่ะ4อย่างเนี้ยบางคนเขาอาจจะไม่สามารถปรับทีเดียวได้ทั้ง4อย่างเพราะว่าด้วยกิจวัตรหรือว่าด้วยหน้าที่การงานก็ได้อาจจะทำให้มันปรับทั้งหมดพร้อมกันไม่ได้คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าเราเริ่มจากอะไรดีอะ
พี่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเอาที่เราพอจะทำได้ก่อนไม่งั้นนะมันเหมือนกับแบบมันก็ดูยากอะ
อืม
ถูกปะเช่นสมมติว่าเราพอจะนอนเร็วได้ออกกำลังกายอาจจะยังช่วงนี้งานยุ่งจริงว่ะเราก็ลองนอนเร็วดู
อืม
จริงๆการนอนเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่ดีตามมาเนาะหรือว่าช่วงนี้อาจจะยังนอนเร็วไม่ได้งานมันยังต้องมีหรือว่าคุณแม่เลี้ยงลูกอย่างเงี้ยลูกต้องตื่นกลางคืนกลางดึกเงี้ยเราพอจะกินอะไรที่เป็นประโยชน์ครบ5หมู่เคี้ยวเยอะๆมีเวลากับตัวเองมานั่งกินอย่างดีอ่ะไหมหรือว่าช่วงนี้อาจจะกินยังไม่ได้นอนยังไม่ได้อ้าวเฮ้ยลองเดินไหมจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะเริ่มง่ายๆจากการที่เราพึ่งตัวช่วยให้น้อยลงก็ได้นะจากเดิมเนี่ยเรานั่งอยู่กับที่เลยประมาณ3ชั่วโมงไม่ได้ไปไหนเลยจ้าอยู่หน้าจอจ้าอ้าวเฮ้ยชั่วโมงนึงเราลุกออกไปหยิบน้ำไหมล้างแก้วไหมสูดอากาศไหมมองท้องฟ้าไหมเห็นเส้นขอบฟ้าไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือผ่อนคลายเองก็เถอะเฮ้ยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย3อย่างลองผ่อนคลายไหมในระหว่างวันลองมานั่งเฉยๆหลับตาผ่อนคลายฟังเพลงอย่างเงี้ยเอาอันที่คิดว่าเราทำได้ง่ายที่สุดอะเราเริ่มทำอันนั้นก่อนแล้วมันจะค่อยๆนำมาสู่อย่างอื่นๆคืออย่างน้อยๆมันจะเป็นกำลังใจให้เราด้วยน้องแพนด้าคือถ้าเราไม่เริ่มอะไรเลยเรารู้สึกว่ามันยากฉันปิดจบกลับเลยจ้าไม่ทำแล้วข้อสอบข้อนี้มันก็จบถูกปะแต่ถ้าเราค่อยๆเริ่มเฮ้ยอะลองอย่างนึงก่อนเว้ยเราจะเริ่มมีกำลังใจเพราะว่ามันเริ่มมีอะไรดูดีเข้ามาในชีวิตอะอะไรใหม่ๆอะแล้ว3
อาค่ะ อืม อืม
4 5เนี่ยเดี๋ยวมันมาเอง
ก็คือว่าลองเริ่มดูก่อนเอาที่เราทำได้สุดท้ายแล้วคือไม่ว่าคำแนะนำอะไรก็ตามเนาะเราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของเรา
ถูกต้อง